สวัสดีทุกคนนะครับ เจอกันในช่องเอลิน Go Around ของเรานะ วันนี้พาทุกคนไปเที่ยวกันนะครับ ในช่วงเดือนตุลาคม ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ เป็นช่วงปลายฝนแล้วนะครับ ฝนเริ่มจะหยุดแล้วนะครับ อากาศหนาวก็เริ่มเข้ามาแทนที่กันนะ เราก็เลยจัดวันหยุดยาวของเดือนตุลาคมสักรอบหนึ่งนะครับ
โอ้ ย
เลยพาทุกคนไปเที่ยวกันนะครับ รอบนี้นะครับ สังเกตได้ว่าเรามารถยนต์นะ มอไซค์รอบนี้ไม่ได้มานะครับ เพราะเจสบอกว่าถ้าอยากจะให้เจสไปด้วยเนี่ยต้องรถยนต์เท่านั้นนะครับ เพราะว่าเจสบอกว่าจะจะไม่ซ้อนมอเตอร์ไซค์อี้แล้วนะครับ เพราะว่าสำหรับคนซ้อนเนี่ยเวลาเดินทางไกลๆมันเบื่อนะครับ นั่งมอเตอร์ไซค์ซ้อนกัน สี่ห้า ชั่วโมงมันไม่มีอะไรทำเออพอมาคิดดูมันก็จริงนะทุกคน เพราะว่าคนขับอ่ะคือมันมันต้องดูทางตลอดเวลา อยู่บนรถมอเตอร์ไซค์มันมีสติมันดูนู่นดูนี่มันไม่เบื่อหรอก แต่ว่าคนซ้อนอ่ะเบื่อเบื่อแน่ๆนะครับ โอเคออกจากบ้านมาก็ประมาณหกโมงครึ่งนะครับตอนนี้ก็เจ็ดครึ่งแล้วขับมาเรื่อยๆนะครับ
เจ็ดโมงครึ่งนะครับเดี๋ยวแวะกินข้าวแกง เป็นร้านข้าวแกงที่
มากินข้าวเช้ากันก่อน
ทริปที่แล้วไปเหนือเนี่ย
มากินตรงจุดเดิมนะครับที่เลยอยุธยามานิดหนึ่ง
เราแวะ มื้อเช้านะครับชื่อร้านข้าวแกง
รอบที่แล้วปีใหม่เนี่ยเรามาแวะกินกันที่นี่นะครับ
มาอีกรอบ
เป็นมื้อเช้า
ผมขอไข่
รอบนี้ก็เลยนึกขึ้นได้นะครับ
ไข่ดาว
แวะกลับมาที่ร้านข้าวแกงร้านเดิมชื่อร้านลุงโกะนะครับ เราก็จัดการฝากท้องนะครับ กับร้านข้าวแกงลุงโกะร้านนี้เหมือนเดิม แผนทริปนี้นะครับ บอกทุกคน spoil ไปก่อนเลยนะครับ ก่อนที่จะไปเที่ยวกัน เราจะไปทั้งหมด สอง คืนนะครับ คืนแรกตัดสินใจไปที่อุทยานภูหินร่องกล้านะครับ ส่วนคืนที่สองนะครับ เราจะไปนอนกางเต็นท์กันที่ไปรษณีย์โทรเลขเขาค้อนะครับ
อิ่มท้องแล้วครับ เดี๋ยวแวะเข้าห้องน้ำกันนิดนึง แล้วเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อ
เราจะกางเต็นท์กันทั้งหมด สองคืนเลยนะครับความสนุกทริปนี้นะครับวุ่นวายนิดนึงนะ
ตอนนี้อยู่ปั๊มปตทนะครับ อยู่เลย
เพราะว่า
อยุธยามาได้นิดนึงละ
อีกับเจสก็ไม่ได้กางเต็นท์กันบ่อยนะครับ ก็วุ่นวายกันเล็กน้อย
ก็เดี๋ยวเราจะขับเข้า
แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับเดี๋ยวยังไงไปติดตามคลิปกันว่าการเดินทางการท่องเที่ยวทริปนี้เนี่ย
นครสวรรค์นะครับแล้วก็มุ่งหน้าพิษณุโลกเลย น่าใช้เวลากันอยู่ประมาณ ประมาณห้าชั่วโมงครึ่งดูจาก Google Map นะครับ
มันจะสนุก มากน้อยแค่ไหนนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ แปดโมงนะครับ ประมาณ แปด เกือบ แปดครึ่งนะครับ เดี๋ยวเราก็จะขับรถนะครับมุ่งหน้าสู่จังหวัดพิษณุโลกเลยนะครับ
ทางการเดินทางวันนี้ก่อน
เราก็จะผ่านจังหวัดนครสวรรค์พิจิตรนะครับ
เจสเจสหลับไปละ
สภาพอากาศนะครับ ดีเกินคาดนะครับตอนแรกบอกว่าพายุจะเข้านะแต่กลับกลับกันเลยนะครับแดดแรงเปรี้ยงเลยนะทุกคน
เมื่อวานเขา เล่น นอนไม่หลับ ตี สองตื่นมา
เบอร์ถนนที่เราเลือกใช้นะครับ เรา
กินข้ามไปหน่อย
ขับตาม Google Map นะบอกตรงๆว่าไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ Google Map แนะนำให้ไปทางไหนเราก็
แข็งแรงมาก ไม่มีท่าที ว่าฝนจะตกเลย คือท้องฟ้าเคลียร์มากเมฆชัดมากแล้วก็
ตามตาม Google Map ไปนะครับจนมันพามาถนนที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะครับถนนเบอร์
แดด แรงแรงแรงมาก
สิบเอ็ด มุ่งหน้าสู่จังหวัดพิษณุโลกนะครับซึ่งเป็นการตัดสินใจที่
เดี๋ยวกลัว ที่นู้นถ้าพี่จะไปมอไซค์จะไปคนเดียว
โคตรผิดพลาดเลยทุกคน
แต่ว่าถ้าทริปไหนรถยนต์ไปได้นะครับเจก็จะ
เพราะว่า เจ้าถนนเบอร์สิบเอ็ดเนี่ยก่อนเข้าพิจิตรยาวจนถึงพิษณุโลกนะครับ
เจเจ จะไปด้วย
มันทำทางทั้งทางเลยนะครับ ดักไว้ก่อนว่าใครจะมาถนนเส้นนี้นะ เลี่ยงได้เลี่ยงนะครับ ไปขับเอเชียสายหลักจะง่ายกว่าเยอะนะฮะ อยู่ ปลายปลายนครสวรรค์นะครับกำลังจะมุ่งหน้าเข้าจังหวัดพิจิตร ใช้เวลาอีกสามชั่วโมงนะครับขอพักแป๊บหนึ่งตอนนี้เราอยู่บิ๊กซีนะครับ ตรงใกล้ๆพิจิตรนี่แหละแวะเข้าห้องน้ำ หาของหวานกินหน่อยครับง่วง ง่วงมากเลย พี่ไหมครับ อะไรนะ ซื้อของนิดหน่อยครับ ไม่ได้เอาแปรงสีฟันมา โอ้
โอ้ยฟันกัดอะไรไม่ขาดอยู่
ปลอมเกิน
อร่อยปลอมอะไร
แต่งกลิ่นแต่งสีซะแบบ
ปลอมจริงแต่อร่อย
เออมันก็ <laughs> มันก็อร่อยแหละ กลิ่นมันหอมดิ
ได้อ่ะ
อันนี้โอเค
อันนี้โอเค หนูจะซื้อมา
คือมันมีความเป็นเนื้อเยอะไม่ใช่แบบเคี้ยวไปแล้วแม่งแตกเป็นเม็ดแป้งนะ อืม หนึ่ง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 ไง
มึงอ่ะมึงอะไรตัวไหนอะไร
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราใกล้ถึงแล้วนะอีกประมาณห้านาทีนะครับเราจะแวะเซเว่น ก่อนจะ ขึ้นไปอุทยานนะครับเพราะว่า เราไม่ได้เตรียมอุปกรณ์ทำครัวมาไม่ได้เตรียมอาหารอะไรมาเลยนะครับทำให้เราต้องมีเสบียง ในการ ประทังชีวิตสำหรับค่ำคืนนี้ นะครับ ตอนนี้เจสขับอยู่ไปเรื่อยๆนะครับ อยู่บนเขาละ สะพานสัตว์ข้าม คืออะไรวะเขาทำสะพานให้สัตว์ข้ามเหรอ เหมือนสะพานลอยสำหรับสัตว์เหรอ เป็นขบวนเลย เอาสามถุงเลยแล้วกัน ครับพี่เลือกให้เลยอร่อยอร่อย
อร่อยหมดวันนี้ข้าวโพดพี่ใหม่
ได้ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ไม่มี ขับมาเรื่อยๆตาม Google Map นะครับเจอจุดแรกนะครับก่อนเข้าอุทยานนั่นก็คือจุดเสียค่าธรรมเนียมนะครับเราก็ลงจากรถไปเสียค่าธรรมเนียมกันเรียบร้อยนะครับ
ถึงแล้วครับทุก คน เดี๋ยวลงไปดูก่อนว่า เสียค่าธรรมเนียมมีหรือเปล่า เรียบร้อย เสียค่าธรรมเนียมไปคนละหกสิบบาท
ค่าธรรมเนียมที่นี่นะครับคนละสี่สิบบาทนะครับแล้วก็รถยนต์อีกสามสิบบาทมากันสองคนบวกรถยนต์หนึ่งคันก็หนึ่งร้อยสิบบาทถ้วนนะครับราคานี้ยังไม่รวมค่ากางเต็นท์นะครับเดี๋ยวเข้าไปด้านในเนี่ยเราต้องไปเสียค่ากางเต็นท์อีกที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับอีกคืนละสามสิบบาทนะครับ
เอ้ยห้าสิบห้า เออสักอย่างหนึ่ง
ถึงแล้วครับทุกท่าน กำลังเลือกที่กางเต็นท์ เพิ่งได้ที่จอดรถแล้วตอนนี้คือ แน่นมาก หลายๆที่เต็มหมดเลย เหมือนจะได้สักที่หนึ่งละ ตรงนี้ได้อยู่ เดี๋ยวผมขอมากางเต็นท์ข้างๆหน่อยนะครับ ได้ที่เรียบร้อย ไปขนของกัน เจ๊เจ๊เจ๊หนัก ไอ้
ตอนเรามาถึงนะครับเป็นเวลาประมาณบ่ายสามโมงครึ่งนะถ้าจำไม่ผิด ทางเข้าไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูนะครับเพราะว่าตอนนั้นมัวแต่ตื่นเต้นกับทางนะครับช่วยเจสดูทางกลัวหลงกลัวเลยนะครับก็เลยไม่ได้อัดทางเข้ามา แต่ว่าก็ไม่ได้ยากนะครับทางขึ้นสบายๆนะครับมอไซค์รถยนต์รถอะไรเนี่ยมาได้หมดเลย สังเกตจากที่เราจอดรถเมื่อกี้นะครับตรงจุดลานกางเต็นท์ตรงนี้ไม่มีที่จอดรถนะครับทำให้รถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์ที่มาเนี่ยคือต้องจอดกันริมริมฟุตบาทนะครับแล้วก็เดินถือของแบกของกันเข้ามาจุดที่ตัวเองจะกางเต็นท์นะครับ
เจ๊ระวังนะเดินค่อยๆ
นี่ตอนนี้นะครับพอเราถึงอ่ะมีช่วงเวลาประมาณสิบห้านาทีที่หมอกมันลงนะครับแบบที่ทุกคนเห็นอยู่ในคลิปเลยซึ่งมันเป็นภาพฝันว่าตื่นมาหรือว่าช่วงที่แบบว่าสายๆอ่ะจะเจอนะครับแต่เดี๋ยวทุกคนรอดูพรุ่งนี้เช้านะครับมันไม่มีให้เห็นนะครับมันมีแค่ตอนเนี้ยตอนที่ถ่ายได้ซึ่งถือว่าโชคดีมากที่ได้เก็บฟุตเทจที่เป็นบรรยากาศอย่างนี้มาได้นะครับ เพราะว่าพอกางเต็นท์เสร็จปุ๊บเนี่ยคือหมอก ละลายสลายหายไปเลยนะครับกลายเป็นป่าสนธรรมดาทั่วไปเลยนะครับแต่ก็รู้สึกสวยนะครับตอนนั้นคือแบบโหบรรยากาศโคตรดีแบบโคซี่มากนะครับตอนนั้นแบบไม่ไม่รู้จะอธิบายยังไงคือเวลามันมีหมอกมาเยอะๆอ่ะแล้วมันเป็นช่วง สามสี่ โมงอ่ะทุกคนแบบเนี้ย คือแสงแดดแม่งส่องผ่านหมอกมาเป็นม่านอ่ะแล้วแบบแสงมันนวลๆอ่อนๆอ่ะเออสุดยอดแฮปปี้ กางเต็นท์เสร็จนะครับเรากลับมาที่รถนะเพราะว่าเราจอดอยู่บนเนินนะครับกลับมาดูความเรียบร้อยความปลอดภัยก่อนนะว่ารถมันไม่ได้ไหลหรือว่ามันเป็นที่ที่จอดได้ทั้งคืนนะครับ แต่เพื่อความปลอดภัยนะเราก็ไปหาก้อนหินนะครับมามาหนุนตัวล้อหลังของรถยนต์ไว้นะครับกันไหลนะครับ จุดกางเต็นท์ที่เราเลือกอ่ะคือเราจะเลือก
ครับ
กลางๆของลานกางเต็นท์นะครับเพราะว่า
มารถยนต์ก็ ของเยอะนิดนึงนะ
เรารู้สึกว่าถ้ามันอยู่ริมๆมากไปอ่ะมันจะโดนเสียงรบกวนทั้งรถยนต์ทั้งคนเดินนะครับก็เลยเดินเข้าไปตรงกลางลึกๆของลานกางเต็นท์หน่อยนะครับมันก็จะได้ที่ที่แบบเออเงียบนิดหนึ่ง
เจส พี่เอารองเท้าแตะมาให้ ฮะ
private นิดหนึ่งนะครับ
พี่ว่าต้องใช้เออ
แล้วก็ที่เนี่ยเนี่ยคือเนื่องจากมันเป็นป่าสนนะครับต้นสนมันเยอะมากๆ
เต็นท์กางเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็
ต้นสนน่ะคือด้วยกิ่งด้วยก้านน่ะมันมันเยอะอยู่แล้วนะครับเราก็เลยต้องระวังว่าข้างบนหัวเราอ่ะมันจะไม่มีกิ่งหรือว่า
สัมภาระ ขนมา ต่ออะไรวะ แล้วก็ขน สัมภาระมาหมดทุกอย่างแล้ว นะครับตอนนี้พร้อม
ก้านไม้อะไรที่มันแห้งหรือว่าอะไรที่มันพร้อมตกแตกลงมาใส่เต็นท์เรา
set up เต็นท์แล้วก็เก็บข้าวเก็บของ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูไป survey ห้องน้ำกันนะครับ
นะครับเราก็เลย ได้ที่ตรงนี้แหละที่คิดว่าปลอดภัยที่สุดแล้วนะครับ
เตรียมอาบน้ำ อากาศดีมากนะครับ ตรงนู้นจะเป็นวิวด้านหน้านะทุกคน
ก็คนเยอะเป็นปกติของหยุดยาวแหละครับไม่ได้เยอะแบบ ไม่ได้เยอะแบบไม่มีที่กลางนะก็เยอะพอประมาณนึงนะครับหลวมๆแล้วกัน แต่ที่ชอบมากเลยครับที่นี่คือ ดูบนหัวดิ คือสวยมาก มันเป็นเหมือนวิวแบบ ต้นสนอะมันปกคลุมหมดเลย แฮปปี้ครับถูกใจ อากาศดีวิวดี ลานโอเค คุ้มเหนื่อย เดินลงมาประมาณ สี่ห้า ขั้นนะ เราก็จะเจอกับห้องน้ำชายหญิงนะครับตรงนี้ อาบน้ำได้แหละแน่นอนนะครับ มีกี่จุดไม่รู้นะเพิ่งเคยมาครั้งแรกแต่ก็ ดูสะอาดดีนะครับตรงนี้เป็นจุดล้างภาชนะแล้วก็ตรงนู้นจะเป็นทางลดลงที่เราขับมาตอนแรกนะครับ ซ้ายห้องน้ำชายนะขวาห้องน้ำหญิง เจ็ด
ไปเห็นกันมันเราต้องไปตรงไหน
เขาบอกว่าต้องเดินขึ้นไปหนึ่งกิโลต้องขับรถ เมื่อกี้ไปดูห้องน้ำมา เป็นไง
ใช้ได้สะอาด
นะที่นี้ห้องน้ำดีนะครับ โอเคเลย เดี๋ยว เดินไปกินข้าวหาอะไรกินแล้ว ลงมาอาบน้ำ เลือกกินข้าวไม่ถูกเลย
ถ้าเธอไม่กินหมูจุ่มเขาจะกินส้มตำแหละ
ตอนนี้คือ <coughs> มีช้อยสองแบบ
อี ขี้แตก
ตามสั่งกับหมูจุ่มและไก่ย่างส้มตำ <laughs> ไม่อยากกินอะไรแบบนี้สักอย่าง อยากกินแซนด์วิช
สั่งเคฟเธอ
เฮ้ยเครปมีเครป
งั้นเขาสั่งหมูจุ่มก่อนจะได้กิน
มีขนมปัง
จะได้มีเวลา
เอ่อเราได้ หมูจุ่มกินหนึ่งชุดนะครับกับข้าวไข่เจียวอีกจานหนึ่ง ก็เดี๋ยวลองดูนะครับร้านอาหารตรงนี้มีไม่เยอะก็มี สองสาม ร้านนะครับ
เอาโซดาสีสีแดง
เดี๋ยวหลังจากกินข้าวเสร็จมื้อนี้นะครับมันก็เป็นช่วงฟ้ามืดพอดีนะครับเราก็จัดการรีบกลับเต็นท์ไปก่อนฟ้ามันจะมืดสนิทนะครับเพื่อที่จะไปเตรียมอาบน้ำนะครับกิจกรรมคืนนี้ไม่มีอะไรนะครับ กินข้าวเสร็จอาบน้ำแล้วก็เข้านอนนะครับผม หกโมงเช้านะครับ อรุณสวัสดิ์ครับทุกคน หกโมงเช้านะครับ ตื่นมาเข้าห้องน้ำก่อน ปวดฉี่มาก อากาศไม่หนาวนะ ใส่ขาสั้นเดินมาสบายๆเลย คือเมื่อวานหลับตั้งแต่ สองทุ่มนะครับ ง่วงมาก เพราะว่า เมื่อวานขับรถออกมาตั้งแต่ตีห้าแล้วก็ มันไม่มีอะไรทำด้วยนะครับก็เลยนอนมันซะเลยนะครับ
หลับไม่ค่อยสนิทนะ นอนต่างที่ด้วยครับ หลับหลับตื่นตื่นทั้งคืนเลย อากาศไม่หนาวนะ ไม่มีหมอกด้วยนะวันนี้ ฝนไม่ตกนะ เซ็งเลย คือมาตรงเนี้ยคือ คืออยากมาเจอฝนมากนะครับ เพราะว่าพอมีฝนน่ะ หมอกมันจะหนา อาจจะเจอทะเลหมอกด้วยบางทีครับ ลุ้นๆ อยากกินกาแฟมาก กาแฟซองก็ได้ตอนนี้ แต่เสียดายนะครับ ทริปนี้เราไม่ได้มีเตาแก๊ส ไม่ได้มีถ้วย ไม่ได้มีหม้ออะไรมาเลยสักอย่างนะครับ ก็คงต้องเป็นการไปซื้อกินตามร้านขายของชำหรือพวกร้านสวัสดิการนะครับ มาดูเช็ครถยนต์นิดนึงนะครับ เพราะเมื่อวานเราจอดกันไว้ที่ ที่มันเป็นเนินนะ ก็มาดูความปลอดภัยความเรียบร้อยของรถหน่อยนะครับนี่คือบรรยากาศตอนเช้านะครับ หลายๆเต็นท์ก็ยังไม่ได้ตื่นกันนะ เราก็ไม่อยากพูดเสียงดังเท่าไหร่ คือสังเกตได้ว่าหลายที่อ่ะเขามีทาร์ปกันหมดเลย จะบอกว่าเราก็มีนะครับทาร์ปอ่ะเอามาด้วย แต่ที่ไม่เลือกกางเพราะว่ากางมาเราไม่มีเก้าอี้แคมปิ้งนะครับ ไม่มีโต๊ะเหมือนชาวบ้านเขา ก็ไม่กางดีกว่านะครับข้างล่างจริงเดี๋ยวมันหกใส่ข้างในนี่นี่ตรงนี้ไม่ใช่โอเคครับทุกคนตอนนี้เวลาเก้าโมงนะ เดี๋ยวเรากำลังตัดสินใจกันนะครับว่าจะเก็บเต็นท์แล้วไปต่อกันที่อื่นดีไหมนะครับ คือทริปนี้เรามีเวลาสามวันสองคืนนะครับทำให้คืนนี้เรามีสิทธิ์ตัดสินใจว่าจะอยู่นี่ต่อหรือจะไปที่อื่นนะครับ แต่ถ้าไปที่อื่นนะคือเล็งไว้คือไม่ไกลจากตรงนี้แหละภูทับเบิกอะไม่อยากขึ้นไปละ เมื่อกี้ดูดูในในเน็ตนะครับ มันมีจุดที่เรียกว่าไปรษณีย์เขาค้อ ตรงนั้นอะเห็นหมอกชัดดีนะครับ ถ้าไปแล้วโชคดีก็อาจจะเจอหมอก ก็เดี๋ยวคุยกับเจ๊ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าออกก็คือออกสักสิบโมงสิบเอ็ดโมงเนี่ยถึงนู่นก็บ่ายโมงบ่ายสองนะครับ ไปสบายๆไม่ไกลมาก ตอนนี้ฝนเริ่มลงละนะครับ เมื่อคืนฝนไม่ตกเลย ตอนนี้เพิ่งมาตกแบบปล่อยๆเมื่อเช้าแต่ตอนนี้เติมพลังกันก่อนนะครับ เก็บเต็นท์เสร็จคร่าวๆนะครับ นี่วันนี้รอบนี้ครับของเอามาไม่เยอะหลักๆก็ มีเต็นท์นะครับ tarp ไม่เอามา แต่ว่าไม่ได้กางนะเพราะว่า ไม่มีเก้าอี้กับโต๊ะนะครับก็เลยไม่รู้จะกางทำไมงั้นถุงนอนเอามาอันเดียวนะครับนอนกับเจสแบ่งกันนอน แล้วก็อันนี้ item ที่ น่าจะไม่มีใครเห็นนะเพราะ พลาดนะพลาดซื้อมาเป็นปีแล้วเพราะว่าคิดว่าเอาไปกับมอไซค์ได้ แต่ไซส์แม่งโคตรใหญ่นะครับ ก็เลยไม่มีโอกาสได้เอามา รอบนี้มารถยนต์ก็เลยแบกมากางดูนะครับ แค่นี้นะครับไม่เยอะอีกอันนึง แผ่นรองนอนของมอไซค์นะครับเอามาเผื่อด้วย เผื่อได้นั่งหน้าเต็นท์หรือว่าอะไรพวกนี้นะครับเป็นประโยชน์ดี ขับไหวเหรอ สตาร์ททิ้งไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวไปฉี่แป๊บนึง เรา ออกจากที่นี่กันนะครับเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ ไปรษณีย์เขาค้อนะครับผม บอกลา อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับประทับใจมาก โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาแวะที่เที่ยวที่หนึ่งก่อนนะครับชื่อว่าลานหินปุ่ม นะมันมีสองลานนะครับมันมีลานหินโอ้ยก่อสร้าง มันมีลานหินปุ่มกับลานหินแตกนะครับตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อ
จากนี่ไปนี่โลสามจากนี่ไปนี่โลเจ็ดนี่ไปนี่โลเก้าสองโล
เจ๊ใจเย็น จากนี้ไปตรงนี้คือโลเก้าวนมาไม่เกินสองโล อย่างมากเลยคือสองโลสอง สองโลสามไม่เหนื่อยอยู่แล้ว โอเคมันเป็นแค่ช่วงแรก เขากำลังปรับปรุงหรือซ่อมอะไรอยู่สักอย่างนะครับพอพ้นตรงนี้มาทางเดินก็ดีละ เดี๋ยวเดี๋ยว น้ำอะไรอะน้ำตก
น้ำตกสายฝน จอมันดับ
เย็นเจี๊ยบ
จอมันดับ
เป็นไร ตื่นเต้นเหรอ เอาขนมมากินดิมีขนมป่ะ ผาชูธงถึงแล้วครับ พันสามร้อย เมตรสูงจากระดับน้ำทะเล เดี๋ยวเราขึ้นไปดูจุดสูงสุดของผาตรงนี้กัน เย้ โอ้ โอ้โห ผานะครับ <laughs> น่ากลัวมาก ไม่มีอะไรล้อมไว้เลย เย้ถึงแล้วลมเย็นว่ะเจสมารับลม โอเคเดี๋ยวเราจะเดินไปลงอีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งลานหินปุ่ม จับเต็มเต็มมือสิ เอามาเหยียบไม้ โอเคลานหินปุ่มอยู่ข้างหน้านะครับตอนแรกคือเรานึกว่าจะ เดินผ่านลานหินปุ่มก่อนแล้วค่อย แล้วค่อยไปผาชูธงนะแต่ว่าเราเดินผิด ครับเราเดินวนขวา กลับไม่ว่าเราไปผาชูธงก่อนแล้วค่อย วนกลับทางลานหินปุ่มนะครับไม่เป็นไร ทางเดียวกันเหมือนกันนะครับ ถึงลานหินปุ่มแล้ว อือหือก่อนเข้าลานนี่ก็ปุ่มมาแล้วนะ ไป ถึงแล้วครับลานหินปุ่ม โอ้นี่ตรงนู้นสวยเลยนะครับ ตรงนู้นจะเป็นผาละ ข้างหน้านี้ก็เป็นร่องนะรอยรอยแตกของหิน
มีสัญญาณ
นะครับเดี๋ยวเราต้องอ้อมไปทางนู้น โอ้ตรงนู้นก็มีนะไปปลายตรงนู้น เป็นพื้นผิวภูมิประเทศที่แปลกตามากเลยครับ เขาบอกว่าโดนน้ำเซาะนะแต่ก่อนตรงนี้
โอเคครับ จากลานหินปุ่มตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราใช้เวลาอีกเกือบ ยี่สิบ นาทีนะครับ ในการเดินกลับไปที่จุดเริ่มต้นนะครับ
ก็มาสิ
ระยะทางนะครับ
เดียวกัน
รวมๆตามลูปที่
โอ้โหไม่ไหวเจ๊
กะไว้คร่าวๆเนี่ยก็คือประมาณ สองจุดสองถึงสองจุดสี่
ก็พอลุ้นอยู่
กิโลเมตรนะครับ และเราใช้เวลาทั้งหมดเกือบ สี่สิบ กว่านาทีนะครับ ตีเผื่อๆไว้รวมพักก็เกือบ ห้าสิบ นาที ในการเดินวนครบทั้งลูปตรงนี้นะครับ ที่มันช้าเพราะว่าฝนมันตกครับทุกคน แล้วทางเนี่ยตะไคร่มันมันขึ้นหนักมาก
โอ้โอ้เจ็บแล้วเจ็บแล้ว โซนแล้วโซนแล้ว
รวมถึง ทางนะครับบนเส้นทางศึกษาธรรมชาติตรงนี้คือเขาทำทางกันอยู่หลายจุดมากนะครับ
แล้วคือยังไงอะ เอาไม้อันนี้มาวางอีว่าอันตรายกว่าอีกนะ
อาจจะเพราะว่าก่อนหน้าที่มันเป็นเหล็กอย่างที่ทุกคนเห็นตอนนี้มันเป็นไม้นะครับ
เล่นกายกรรมเหรอ
ซึ่งไม้มันผุไปเยอะมากแล้วนะครับคิดว่าน่าจะกำลังปรับปรุงให้มันพร้อมใช้สำหรับหน้าหนาวสิ้นปีนี้นะครับ
ใครมันหาทำ เออ
เดี๋ยวคลิปการเดินทางเนี่ยเดี๋ยวผมว่าจะแบ่งเป็นสอง part แล้วกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันก็เกือบ ยี่สิบห้า นาทีแล้วตั้งแต่เริ่มคลิปมา เดี๋ยวเราจะทำการตัดคลิปไปนะครับ แล้วเดี๋ยวไปเริ่มกันอีกทีที่การเดินทางไปไปรษณีย์เขาค้อเลยแล้วกันนะครับ สำหรับทริปนี้นะครับ อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าแล้วก็ผาชูธงน่าจะประมาณนี้ครับ
ไม่ถึงสักที เดินมาจะ
นี่ไงไปทางนี้